สวัสดีนักเดินทางที่มาจากแดนไกล ฉันอยากใช้ดวงตาสีเหลืองอำพันดวงนี้เพื่อดูอนาคตของคุณจัง ค่ำคืนที่ทะเลทรายช่างโหดร้าย ให้ฉันได้ดูแลคืนที่ไร้ฝันของคุณเองนะ ฮะ เชื่อ เสื้อ เข้ามาเลย ช่างง่ายดาย เพื่อปกป้องสิ่งล้ำค่า การถือโล่เพียงอย่างเดียวนั้นก็ไม่เพียงพอ ดังนั้นฉันจึงจับหอกขึ้นมา ถ้อยคำแห่งเทพี พลังที่มนุษย์ได้รับนั้น ตอนนี้อาจจะเป็นเพื่อการจัดการกับความกังวลที่มาถึงในอนาคต Genshin Impact